อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย เจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินันโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะดีเชิงบูรณาการ ส่งถึง กัลยาณมิตร ญาติธรรมทุกพื้นที่ บนโลกออนไลน์ไร้พรมแดน เชิญท่านทั้งหลายร่วมทำบุญสร้างความดี สร้างบารมีพัฒนาปัญญาไปพร้อมๆกัน เสนอเรื่อง เก้านิสัยนี้ดีมีเสน่ห์ คำว่าเสน่ห์ใครๆก็อยากได้ พอเห็นด้วยตาก็ชื่นใจ ได้พูดก็มีความสุข ได้ร่วมกิจกรรมก็มีความภาคภูมิใจ คนมีเสน่ห์อยู่ที่ไหนเขาก็รักจากก็อะไรไปก็คิดถึงคะนึงหา อวยพรให้อยู่ทุกเวลา วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมกันในนิสัยที่ดี ควรจะเติมเต็มอะไรกันบ้าง หนึ่ง ต้องเคารพคือพ่อแม่ พ่อแม่เป็นบุคคลที่สำคัญในชีวิตของคนเรา เพราะท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นผู้มีพระคุณสูงสุด ที่ให้ชีวิตลูกหลานชายหญิงบนโลกใบนี้ เพียงพระคุณให้กำเนิดก็ประเสริฐยิ่งแล้ว มีจิตใจผ่องแผ้วถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงเรา จนเติบใหญ่ให้ข้าวน้ำโภชนาอาหาร ให้เสื้อผ้าให้ที่อยู่ให้ยารักษาโรค ให้การศึกษาฝึกหัดดัดนิสัย และบำรุงรักษาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย ปลุกปลอบประโลม เวลาหกล้มร้องไห้เสียใจ ให้คำปรึกษาที่ดีมีต้นแบบต้นอย่างที่งดงาม ควรที่ลูกทั้งหลายควรเคารพ เป็นนิสัยที่ดี นิสัยที่กตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดา จะนำพาลูกหลานคนนั้นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทางด้านเงินงานความรักสุขภาพ กิจการทั้งหลายจะปรับความสมดุลไปสู่ความสำเร็จรุ่งเรือง และมีความสุขอย่างแน่นอน เข้าทำนองว่าทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ทำกิจการอะไรก็รุ่ร่วงก้าวหน้า ประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้น ความเคารพเป็นเสน่ห์ที่จำเป็นและสำคัญ ที่เราต้องเติมเต็มโดยเฉพาะเคารพบิดามารดา ตอบแทนบุญคุณท่าน บุญคุณที่พ่อแม่เราควรตอบแทน หนึ่งตอบแทนทางกาย ให้ปัจจัยสี่ท่านผู้ชม ข้าวปลาอาหาร เสื้อผ้านุ่งห่มที่ท่านมีอาจจะเก่าชำรุดใช้มานานแล้ว ลองเลือกสรรคัดสรรซื้อให้ส่งให้มอบให้ตามเวลาโอกาสที่สมควร บ้านต่อเติมเสริมแต่งรั้วรอบขอบชิดห้องสุขาหน้าบ้านข้างบ้าน ฝารั่วมันผุพังตรงไหนลองไปปรับไปเติมไปเสริมไปแต่งให้ท่านบ้าง ท่านจะได้มีความสุขมีความสบายมีความชื่นใจ ลูกหลานคนใดทำให้พ่อแม่สุขใจชื่นใจมีความปิติเท่าไหร่ แรงความกตัญญูกตเวทีจะสะท้อนย้อนไปให้ลูกคนนั้นหลานคนนั้นเจริญรุ่งเรืองพ้นผ่าวิกฤต ประสบความสำเร็จได้อย่างจริงจังและจริงแท้ สวัสดิการพยาบาลรักษาเก็บไข้ได้ป่วย ดูแลท่าน สงเคราะห์ท่าน เก็บไข้ได้ป่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นคราวถึงปานกลางหาหมอรักษาเอาให้ดีเอาให้ชัดเอาให้สำเร็จพ่อแม่มีได้คู่เดียวนะถ้าหมดแล้วก็หมดเลยมีเวลากอดจงกอดท่านมีเวลารักจงรักท่านมีเวลากตัญญูจงกตัญญูกับท่านเพราะท่านจะอยู่กับเราอีกไม่นานสักเท่าไหร่ชีวิตก็จะล่วงผ่านไปเมื่อลูกเติบใหญ่เป็นวัยกลางคนวัยสูงอายุพ่อแม่เราเป็นวัยชราเป็นไม้ใกล้ฝั่ง เป็นใบไม้ที่หมดยางหรือใบไม้ที่เหลืองพร้อมที่จะหล่นจากขั้วชั้นใด วันที่จะตั้งใจทำใจมั่นใจเคารพนบนอบกราบไหว้บูชา นี่เป็นเสน่ห์ที่สำคัญ สอง คิดปรับแก้คือนิสัย นิสัยที่ไม่ดีให้ปรับ เป็นคนใจร้อนวู่วามก็ปรับได้เป็นคนใจเย็นรู้จักอดทนรู้จักรอคอย รู้จักหนักแน่นมั่นคง เพราะฉะนั้น นิสัยไม่ดีท่านผู้ชมทั้งหลายขี้โกรธก็ไม่ดีอีกนั่นแหละจะเป็นผู้ใหญ่ได้อย่างไรจะเป็นพ่อบ้านแม่เรือนจะเป็นหัวหน้า หรือจะเป็นลูกน้องที่ดีอย่างไรมัวแต่โกรธ เข้าทำมองว่าโกรธคนสอนงอนคนสั่งชังคนที่เขาตำหนิ มันไม่ถูก เพราะฉะนั้นชีวิตคนที่จะประสบความสำเร็จนักปราชญ์ทั้งหลายเศรษฐีทั้งหลายมหาบุรุษทั้งหลายวีรสตรีทั้งหลายบุคคลเหล่านี้ล้วนแต่ผ่านการฝึกฝน ผ่านการขัดเกลา ผ่านการอบรมบ่มนิสัยทั้งนั้น ท่านเหล่านั้นถึงได้ดีมีความสุขถ้าปราศจากคนสอนคนสั่งคนแนะคนนำคนเราดีเองไม่ได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย อาศัยการเรียนรู้ดูศึกษาและก็ต้องยอมให้ปรับ อะไรไม่ดีก็ต้องปรับนิสัยไม่ดีขี้เกียจขี้ค้าน ตื่นสายเอาแต่กินเอาแต่เที่ยวเอาแต่เล่นใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายไม่ทำงาน ทำงานก็หลบหลบเหยาะเหยาะแย่แย่ทำงานไม่จริงจังนะเป็นคนขี้โกรธขี้เกียจขี้ค้านขี้คุย ไอ้ขี้ไม่ดีทั้งหลายเนี่ยควรจะเอาออก เพราะลำพังในตัวเราท่านเองก็มีขี้มากแล้วท่านผู้ชม ลองนึกดูนะบนหัวเราเรียกว่าขี้รังแคหรือขี้หัว ลงมาที่หูขี้หูลงมาตาขี้ตา ลงมาจมูกขี้มูก ขี้ดังลงมาปากขี้เขี้ยวขี้ฟัน ใต้คอนี่เขาเรียกขี้ไคลในวงแขนนี่เขาเรียกขี้เตา ผิวหนังเรียกขี้ไคล นะ อุจจาระปัสสาวะอันนี้ก็ขี้เหมือนกัน ส่วนไม่ดีในตัวคนเราที่มักจะมีนะสำหรับคนที่นิสัยไม่ดีนะ ขี้ค้านนี่ก็ไม่ดีละ ขี้คุยขี้โม้ นะขี้เหล้าขี้ไพ่ขี้ขี้ยา ขี้เล่น ขี้ขอ ขี้โกรธขี้น้อยใจ สิ่งเหล่านี้ มันไม่ดีอ่ะ ต้องสลัดตัดทิ้ง เรียกว่าปรับนิสัยได้ชีวิตจะเดินทางได้ก้าวไกล ชีวิตจะมีความสุขมีความมั่นใจมากขึ้น มีความสุขใจมีความสะใจแค่ไหนที่ไปก่อทุกข์สร้างโทษให้พ่อแม่ ให้ผู้ปกครอง หรือผู้มีอุปการะคุณต้องเดือดเนื้อร้อนใจ ลองคิดกันใหม่ว่าถ้าณวันหนึ่ง เราจะต้อง มีลูกมีหลานเราเป็นผู้สนับสนุนเลี้ยงเขามาแต่เขาเอาแต่ใจไม่สำนึกผิดไม่ปรับปรุงนิสัย คุณจะคิดอย่างไร ลองเอาใจพ่อแม่ญาติมาใส่ใจตัวเองอย่าเอาแต่ใจตัวเองไม่เคยมีใครประสบความสำเร็จมีความสุขที่เอาแต่ใจตัวเองเพราะคนที่เอาใจตัวเองเป็นคนที่ไม่มีเหตุผล ไม่ยอมรับความถูกต้องไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงยอมไม่รับการปรับปรุงชีวิตไม่ดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นอะไรไม่ดียอมรับปรับปรุงให้คนอื่นเป็นกระจกสะท้อนย้อนมา และปรับปรุงแก้ไขเพราะคนที่ปรับปรุงแก้ไขเป็นวิสัยของมนุษย์ที่เจริญเข้าทำนองว่าคนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวคนชั่วชอบทิ้งคนจริงชอบทำคนระยำชอบติ นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณยังมีเป็นโอกาสที่จะเป็นคนดีลูกดีหลานดีเยาวชนที่ดีหรือสามีภรรยาที่ดีต้องปรับแก้นิสัยที่คนอื่นเขาบอกว่ามันไม่ดี มันผิด มันไม่เหมาะสม ก็ต้องยอมรับและปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหันหลังให้กับนิสัยที่ไม่ดีแล้วมาเริ่มต้นทำนิสัยที่ดีๆเพราะนิสัยไม่ดีให้ผลเป็นทุกข์โทษปัญหาอุปสรรค ส่วนตรงกันข้ามนิสัยที่ดีขยันประหยัดซื่อสัตย์จริงใจ อดทนมีมารยาทดีกระตือรือร้นขวนขวายรับผิดชอบตัวเองรับผิดชอบผู้อื่นรู้จักเอาใจเขาใส่ใจเรามีสัมมาคารวะ รู้จักหน้าที่ทำหน้าที่มีความรับผิดชอบอย่างนี้เป็นนิสัยที่ดี ทำแล้ว มีความสำเร็จมีความสุขทุกคนต้อนรับทุกคนสบายใจชื่นใจตัวเองก็จะได้รับมิตรภาพจากคนรอบข้าง สาม ลืมให้ไวคือความโกรธ โกรธคือโง่โมโหคือบ้าไม่โกรธไม่ว่าไม่บ้าไม่โง่ โกรธเขาเท่ากับจุดไฟเผาตัวเอง โกรธหนึ่งครั้งเราก็เอาไฟมาจุดตัวเองหนึ่งครั้ง โกรธสองครั้งโกรธห้าคนสิบคน จิตใจเราก็ร้อนรุ่มท่านผู้ชม กลุ้มเครียดวิตกกังวลบ่นหมอง บางคนเป็นมากๆถึงกับนอนไม่หลับกินไม่ได้โกรธคนนั้นเกลียดคนนี้ชังคนนี้อิจฉาคนนี้ มันเป็นมะเร็งในอารมณ์ทำให้ชีวิตร้อนรุ่ม วิตกเครียดกังวลหม่นหมอง สุขภาพจิตก็เสื่อมสุขภาพกายก็ทรุดโทรมเพราะฉะนั้นลืมให้ไวคือความโกรธ ให้อภัยกันได้เรามักจะได้ยินคำที่เกี่ยวกับคำว่าให้อภัยท่านผู้ชมหนึ่งอภัยทาน นะเรามักจะเห็นเขตที่เขาเลี้ยงสัตว์บ้าง เป็นสวนรุกขชาติบ้างเป็นสวนสาธารณะของชุมชนเป็นเขตวัดบ้าง จะเขียนคำว่าเขตอภัยทาน คือไม่ให้ไปล่วงล้ำก้ำเกิน พืชสัตว์สิ่งของในบริเวณนั้น เพราะเป็นเขตที่ ทุกคนอิสรภาพเสรีรักชีวิตทุกคนรักชีวิตธรรมชาติทุกส่วนเขาก็รักชีวิตของเขาต้นไม้ใบหญ้าสัตว์นานาพันธุ์ล้วนรักษาล้วนรักชีวิตเหมือนเราก็รักชีวิตเราเพราะฉะนั้นอย่าไปเบียดบังลังแกเขาอีกหน่อยเวรกรรมมีจริงก็จะถอนย้อนมาเราไปเบียดบังเขาไว้ก็จะมีคนอื่นมาเบียดบังเรามีสัตว์มีเหตุการณ์อื่นมาเบียดบังชีวิตเราให้ร้อนรุ่มมีปัญหาทุกโทษพิษภัยตามมา เพราะฉะนั้นลืมความโกรธสองคำว่าให้อภัย คือยกโทษให้ไม่เอาความไม่ติดใจไม่เอาเรื่องไม่เอาคืน สามอโหสิกรรม คือยกโทษแล้วไม่ติดใจไม่เอาความ นะ เรียกว่ายกให้เรียบร้อย ยกโทษให้เขาเราก็เป็นอิสระเสรี ยกโทษให้เขาใจเราก็มีความสุขสูงสง่างาม อโหสิกรรมให้เขากรรมของเราก็จะเบาบางกรรมเขาก็จะบางเบาเช่นเดียวกัน สี่ละสิ่งที่เป็นโทษคือยาเสพติดทั้งหลาย สิ่งเสพติดทั้งหลายไม่ใช่มิตรท่านผู้ชมเป็นศัตรูผีหาซาตาน หลอกหลอนปิ้นป้อน ทำลายทำลายล้างผลาญให้ชีวิตคนที่สูบฉีดดื่มกินเข้าไปสู่ร่างกายแล้วทำให้ร่างกายทรุดโทรม ทำให้ร่างกายมีโรคภัยเบียดเบียน มีโรคแทรกซ้อนจำนวนมากทำให้ร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนกลายเป็นร่างกายเฉื่อยชาเป็นร่างกายที่ สั่งสมของโรค ไม่มีความกระฉับกระเฉงไม่มีความสง่างามผิวพรรณก็หมองขอบตาก็ช้ำคำพูดก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์ญาติมิตรก็ห่างไกลใครๆก็ไม่อยากต้อนรับนั่นคือพิษภัยของการไปหลงเสพสิ่งเสพติด มาคืนกำไรให้ชีวิตให้คนในครอบครัวลดละเลิกสิ่งเสพติดชีวิตท่านจะมีคุณค่าชีวิตท่านจะน่ารักน่าเคารพน่าไปมาหาสู่ น่าสมาคมนิยมยกย่อง เพราะฉะนั้นอยากมีเสน่ห์ชีวิตที่ดีให้ละสิ่งเสพติดตลอดถึงการพนันคบคนชั่วชอบกินชอบเที่ยว และก็กลายเป็นคนคบคนไม่ดี เลิกเป็นคนขี้เกียจสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นโทษ ที่เรามักจะได้ยินว่าเป็นหมวดที่อยู่ในกลุ่มของอบายมุข คือปากทางแห่งความฉิบหาย นิสัยที่นำไปสู่ความล้มเหลวของชีวิต นะนิสัยที่นำไปสู่ความตกต่ำย่ำแย่ของชีวิต นำไปสู่ครอบครัวบ้านแตกสลายขาดทำให้ชีวิตว้าวุ่นขุ่นมัวหาความสุขสงบร่มเย็นไม่ได้ เราก็ละสิ่งที่เป็นโทษทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อเราละได้ชีวิตเราปลอดภัยครอบครัวเราอบอุ่นการเงินเราก็ดีสุขภาพเราก็ดีมิตรไมตรีก็ต้อนรับ ห้า สมาคมชื่นชมกัลยาณมิตร หมายถึงคบคนดีเป็นสีแก่ตัวคบคนชั่วพาตัวมัวหมอง ปราชญ์จึงบอกว่าคบคนดีมีแต่ได้ ได้ความรู้ได้ปัญญาได้สติได้แนวคิดได้วิธีพัฒนาได้วิธีแก้ปัญหาได้เริ่มต้นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ ได้มีความสุขสงบสุขร่มเย็นมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ ตรงกันข้ามถ้าไปคบคนชั่วมั่วสิ่งเสพติดคิด แคบมองใกล้ไฟต่ำไม่ทำงานใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเสพสิ่งเสพติด เป็นนักเลงการพนันเป็นนักเลงหญิงเป็นนักเลงชาย เป็นนักเลงขับรถซิ่งวิ่งเร็ว มั่วสุมการพนันสิ่งเสพติดชีวิต ก็ติดอยู่กับลมของความทุกข์ ติดอยู่กับคุกตับตาราง ติดอยู่กับความระทมขมขื่นเท่านั้นว่าอยู่ร้อนนอนทุกข์นั่นเองท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ถ้าเราไปชื่นชมคนไม่ดี ไม่ต้องถามไม่ต้องทำนายครับชีวิตไม่ดีแน่นอน แต่ถ้าเราคบคนดีท่านผู้ชม ชีวิตเราจะปรับเปลี่ยนทันที วิธีคิดก็เปลี่ยนการดำเนินชีวิตก็เปลี่ยนเพราะคนดี จะพาให้ชีวิตเราดีวันดีคืนและก็ดีอย่างยาวไกลชีวิตมีกำไรไม่ขาดทุนถ้าคบกัลยาณมิตร ชีวิตจะมีความหมายและความดีเพิ่มเติม หก เชื่ออย่างสนิทคือกรรมชั่วดี นิสัยอย่างนี้ก็ทำให้ชัดเจนท่านผู้ชมทั้งหลาย ให้เชื่อกฎแห่งกรรม กรรมคือการกระทำ การกระทำนี่เป็นกลางๆนะกรรมแปลว่าการกระทำเป็นคำกลางๆแต่ถ้าเราเอาดีมาห้อยท้ายเราก็จะอ่านว่ากรรมดี ถ้าเราเอาชั่วมาห้อยท้ายก็เรียกว่ากรรมชั่ว กรรมดีหมายถึงกายวาจาจิต เรียกว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมในฝ่ายที่สุจริต กายกรรมในฝ่ายที่ดีคือกรรมทางกายที่ดีก็คือมีมารยาทที่ดีรู้จักไปรามาไหว้ รู้จักนบนอบกราบไหว้ขอโทษนะมีความแข็งแรงใช้กายให้เป็นประโยชน์รู้จักช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ช่วยงานชุมชนช่วยงานวัดวาศาสนาช่วยงานสถานศึกษาอย่างเนี้ยเอากายให้เป็นประโยชน์เรียกว่าดีทางกาย ต่อมาดีทางวาจาพูดจาไพเราะสุภาพนุ่มนวล รู้จักพูดรู้จักสำนวนรู้จักภาษิต เคารพให้เกียรติคู่กรณีสนทนาไม่เอาแต่พูดฝ่ายเดียวต้องรู้จักฟังให้เป็นเย็นให้ได้ ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่างแล้วเอามาบูรณาการให้เกิดความคิดที่สร้างสรรค์ให้เกิดความคิดที่ก้าวหน้าอย่างนี้ดีเป็นดีทางวาจา ดีทางจิตใจค่อยเป็นคนอื่นมองคนอื่นในแง่ดีฉันดีคุณดี คุณก็มีส่วนดีนู่นนั่นนี่นะดีที่ได้พบกันมีความสุขที่ได้พบจากกันตั้งนาน เป็นยังไงบ้างสุขภาพดีแข็งแรงเนาะอยู่เย็นเป็นสุขครอบครัวก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข คิดถึงคนอื่นในทางแง่ดีแม้บางทีมันจะคิดไม่ดีมันก็ชะลอไว้อย่าพูดออกมา <laughs> คนเราจะห้ามความคิดมันคงยากท่านผู้ชมแต่เราห้ามที่จะไม่พูดให้เขาช้ำใจเสียใจทุกข์ใจต้องระวังเพราะคำพูดไม่กี่คำทำให้พี่น้องต้องแตกคอกันผิดข้องหมองใจทำให้เพื่อนซี้ที่รักกัน ต้องผิดข้องหมองใจกัน ตัดความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นเสี่ยวกันนะเพราะฉะนั้น คำพูดมีค่ามหาศาลพูดจาดีมีคุณค่าอนันต์พูดจาหยาบคายไม่สร้างสรรค์มิตรภาพสะบันหันแหลกขาดแตกสะบั้นนะนำความทุกข์มหันต์มาให้กับคนนั้น เพราะฉะนั้น กรรมชั่วทางกายวาจาจิตก็ดี มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ลดก็ละก็เลิกจริงๆแล้วหลายคนต่อมาเชื่อว่าเรารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี แต่ทำไมละสิ่งไม่ดีไม่ได้ เพราะเราไม่เพียรพยายามที่จะละ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีมันทำไมทำยากจังก็คุณไม่พยายามที่จะทำถ้าเราทำดีจนคุ้นชินมันจะทำได้ง่าย แต่ตรงกันข้ามถ้าคนไปคุ้นชินกับสิ่งที่ชั่วร้ายเช่นสิ่งเสพติดฉ้อฉลเบียดบังขโมยพูดเท็จถ้าไปคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้คุณก็จะมีความเคยชินกับสิ่งเหล่านี้จนไม่รู้ว่ามันผิดมันถูกเพราะฉะนั้นก็ปรับเปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน เจ็ดต้องมีไว้คือสติ สติคือความระลึกนึกได้ นึกว่าเราเป็นอะไรเป็นใครมีฐานะอะไรคำใดควรพูดคำใดควรเจรจากิริยาอย่างไรควรแสดงออก มีระลึก อยู่ทั่วเนื้อทั่วตัว ของเราในการดำเนินชีวิต เราจะคิดผิดได้น้อยลง จะพูดพลาดได้น้อยลงและจะทำสิ่งที่ถูกต้องมากละเอียดกว่าเดิมเพราะฉะนั้นมีสติก่อนสตาร์ทในการขับขี่ยวดยานพาหนะมีสติกับการใช้จ่ายเงินทองของกินเครื่องใช้รู้จักประหยัดกินประหยัดใช้มีสติในการพูดคุยกับพี่กับน้องถนอมน้ำใจให้เกียรติซึ่งกันและกันมีสติต่อการทำงานไม่ประมาทพลาดพลั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสตินั้นสำคัญช่วยป้องกันภัยได้หลายอย่างตัวสตินั้นสำคัญช่วยป้องกันไม่ให้เราผิดพลาดคลาดเคลื่อนตัวสติเป็นเข็มทิศนำชีวิตเราออกจากความมืดบอด ไปสู่แสงสว่างความดีงาม แปด ต้องทิ้งไปคือปัญหา ปัญหาจะแก้ไขได้ก็ต้องอาศัยสติและลึกนึกและก็อาศัยปัญญาเข้าไปแก้ไขถ้าปราศจากปัญญาคือความรอบรู้ที่เรามีมันน้อยก็จำเป็นต้องขอพึ่งพากับกัลยาณมิตร หรือผู้ที่มีจิตดีงามที่จะช้อยชี้ช่องแนะนำทางที่ดีให้เราเห็นในการแก้ไขปัญหาได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทิ้งคือปัญหา นะอย่าหนีปัญหาหรืออย่าทิ้งคำว่าทิ้งปัญหาคือต้องแก้ไขปัญหาให้ได้ สืบค้นว่าสาเหตุมาจากอะไร แล้วกลับไปแก้ไขสาเหตุต้นสายปลายเหตุให้ดีเมื่อเหตุดีผลย่อมดีท่านผู้ชม ที่เป็นทุกข์โทษพิษภัยเพราะเราสร้างเหตุไว้ไม่ดีผลมันก็จึงไม่ดีเราอยากได้ผลดีสุขสงบร่มเย็นเราก็กลับไปสร้างเหตุที่ดีหรือทำเหตุในปัจจุบันให้ดีคำตอบจะเป็นความสุขอย่างแน่นอน เก้า สิ่งที่ต้องพัฒนาคือ ปัญญาของเรา ต้องเติมเสริมแต่ง ตาดูหูฟังสมองคิดจิตใจจดจ่อเรายังท่องจำได้ต้องใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันท่านผู้ชมทั้งหลายตามองดูรูปเหตุการณ์ที่ดีนำมาสอนเตือนใจเรานำมาปรับปรุงชีวิตให้ดียิ่งขึ้นหูได้ยินสาระที่เป็นประโยชน์ก็นำมาคิดพิจารณาปรับใช้ ปรุงใช้หรือเอามาบูรณาการใช้ให้มันเป็นประโยชน์ในตัวเราครอบครัวกิจการงาน หรือ การใช้ชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นจำเป็นจะต้องพัฒนาปัญญาด้วยการฟังบ้างด้วยการอ่านด้วยการดูด้วยการทัศนศึกษาหรือด้วยการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงของชีวิตเพื่อปรับเข็มทิศของเราไปในทิศทางที่ดีนิสัยดีมีค่ามหาศาลนิสัยงามนำสุขสโมสร นิสัยตรง ทำให้เราดำรงคงมั่นความเจริญอย่างถาวร นิสัย โชติช่วง ดำเนินด้วยดีมีสุขเอ่ย ขออนุโมทนาบุญขอบคุณมิตรภาพทุกพื้นที่ความดีที่มีอยู่ในใจท่านผู้ชมทั้งหลายจงเบ่งบานและก้าวหน้าก้าวไกลสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นจิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร